วันนี้นะฮะ เราจะมา เล่นตามในชีวิตจริงแต่เป็นเกม Minecraft นะฮะ นี่คือซื้อที่ดินราคา สี่สิบห้า มรกตอะไรวะ แล้วก็ค่อยรีวิวร้านนี้แล้วกันนะ เออ รีวิวตอนนี้แหละ อะไรเนี่ย ร้านค้า ขายฟักไฟฟักทองยินดีต้อนรับ ว้าวเรา โทนโทนสีร้านนี่คือ อืม เหมาะมากเลยนั่นเดี๋ยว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  นี่พวกเองเข้ามาในนี้กันทำไม ก็ฉันอยากขายบ้างอ่ะ ฉันยังไม่ได้ขาย เฮ้ยเพื่อนเอาวัตถุดิบเร็ว ฉันจะยังไม่ซื้อละกัน และตอนนี้ผมก็เห็นว่าชาวบ้านเขากำลังเก็บอันนี้อยู่ ผมเลยจะไปเก็บบ้าง เฮ้ยปีกับปีกำลังเอาอยู่เหรอ ใช่ ฉันกำลังเอามาเอาด้วยกัน ได้เลยกับปี สองนาทีผ่านไปผมก็ได้เก็บยางพาราเสร็จแล้ว มันยางพาราจริงปะเนี่ย แต่ว่าอยากปรับโหมดไป Survivor ว่ะ เดี๋ยวยางพาราของแท้นะฮะ เนี่ย ยางพารา เอามานี่ ตอนนี้เหมือนผมชอบอยู่ซอยสาม เผลอๆซอยหนึ่งมันเล็กกว่าซอยสามด้วยซ้ำอ่ะ ทุกคนว่าไหม เหมือนซอยหนึ่งมันเล็กกว่าซอยสามนิดนึงอ่ะ แต่ด้วยความอำนวย ด้วยความสะดวกและและความปลอดภัยซอยหนึ่งนั้นเป็นที่นิยม ส่วนการท่องเที่ยวซอยสามเป็นที่นิยม ส่วนคนที่ไม่ชอบท่องเที่ยวซอยสองนั้น เพราะซอยสองมันเล็กมากอ่ะ เล็ก โคตรๆนอน อ้าวเฮ้ย เชื่อไหมตื่นมาผมต้อง เจออันนี้เนี่ยดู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 มันดูมัน ค่อยๆไปก็ได้นะครับพี่ พี่ เออจะแย่งกันเข้าไปทำเพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ย แป๊บนึงให้เขาเข้าไป โอ้ยบักนี่กับเมียนอ ปิดประตูใส่หน้าเขาอีก ไป ไป แล้วมันก็ต้องเป็นหน้าที่ข่อยตลอดเลยไอ้บ้านี่ เอาเคลียร์ทีมเหมือนเดิมดีกว่าแล้วผมก็ได้เอายางพารามาขายที่บ้านนี้ ขอบคุณที่เปิดประตูให้แล้วก็ปิดประตูใส่หน้าด้วยเอายางพารามาขายครับอ๋อไอ้หนูเอายางพารามาขายแล้วเอามาเอามา นี่ครับสามถัง นี่ไงยางพาราอ่าเดี๋ยว เอาในนี้เลยเอาเงินในเนี้ย เอาแค่สี่สิบห้าสิบมรกตหน้าปลายอะ เอ้าแล้วใครจะเอาก็ปล่อยไว้นั่นแหละผมได้มรกตมาละ ห้าสิบมรกตตรงเป๊ะแล้วพี่จะเอาอะไร เอาพี่จะไม่ได้เอาอะไรสักหน่อยมันเป็นตามบท เออลูกพี่ลูกพี่ก็แค่เดินอ้อมไม่ต้องไปมองอย่างนี้ก็ได้นะลูกพี่ แม้ธุรกิจยางพาราโคตรโคตรนิยมเลยอะใช่ไหมคุณลุงใช่ อีกสักพักอะไอ้รังผึ้งตรงนั้นคืออะไรอะ เฮ้ยพวกเราเก็บเรานี่คือรังผึ้งขนาดใหญ่ไปไปไปพวกเราเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปตบต่อมาเลยมีคนบุกรุกเออไปแล้วโว้ยไปอยู่แล้วโว้ยไอ้ไอ้ผึ้งใจร้าย สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นต้นยางพาราใน Minecraft นะคะนี่ต้นยางพาราใน Minecraft ก็จะเป็นแบบนี้เป็นทรง สามเหลี่ยมนะฮะหรือสี่เหลี่ยมวะ ไม่รู้อะห้าเหลี่ยมชัดๆเลย ซึ่งมันก็จะมีความสูงอยู่ที่สี่บล็อกนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ แต่ถ้าไม่รวมบล็อกที่ ที่โดนใบไม้อยู่ตรงนั้นก็จะมีสามบล็อกนะฮะซึ่งมันมีขนาดขนาดที่สูงกว่าชาวบ้านธรรมดาดูนี่นะ คุณลุงฮะ นี่มันสูงมากเลยนะเนี่ย โอ้ยจะมาเบียดลุงทำเพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้หนู เขามาจะไปเอาพายฟักทองซะหน่อยลุงพายฟักทองกี่บาทอะ สิบ สิบสองมรกตจ่ายมาจ่ายมาเนี่ยสิบสอง ไหนบอกจะเอาไงเอาไป ว้าวได้มาสี่อันเลยอ่ะน้ำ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 อันยำยำยำอะไรครับลุงเอาบ้างดิก็จ่ายเอาหลีไม่ลุงจะเอากลับไปเลย จ่ายเองเว้ยไปอะเออก็ได้วะ ยำยำ ขอพลอยฟักทองสองอันครับได้เลย หายเลยพายฟักทองปะโถเอ้ยไม่น่ากินเร็วเลย ฮึ่มฮึ่ม คนเรามันรวยจริงๆ ว่าดีฮะอ้าย อ้ายชื่ออะไรฮะไม่รู้บทยังไม่เขียน เออว่ะ เหมือนบ้านบ้านที่ซอยสามเนี่ยจะเยอะกว่าบ้านที่ซอยสองนะเนี่ยไอ้ซอยหนึ่งเนี่ยแต่ซอยหนึ่งมันคือเมืองหลวงปะ โอเคเมืองหลวงชัดเจนเลย เมืองหลวงชัดเจนเลย แต่ผมรู้สึกว่าซอยหนึ่งอ่ะบ้านมัน น้อยกว่าซอยสามนะ อื้อหือบ้านทรงในตำนาน บ้านในตำนาน บ้านของสมศักดิ์ และตอนนี้มีแค่สมศักดิ์กับนี่ สมชายกับสมศักดิ์ ไม่ก็สมหญิง ถามว่าสมหญิงไปไหน เลิกกันแล้ว เลิกกับสมศักดิ์แล้ว เพราะรู้ไหมสมหญิงอยู่ไหน สมหญิงอยู่เนี่ย นี่ไงสมหญิง ชื่อยังไม่โผล่ด้วยซ้ำอ่ะ เนี่ยสมหญิงเลิกกับสมศักดิ์เลยใช่ไหม ใช่ ฉันเลิกกับสมศักดิ์แล้ว เอ้ยไม่ใช่ สมชาย บทก็ได้ลืมบทอีก ไปอะไม่อยากคุย เอ้ย คุยกันหน่อยสิ อ้าว สมหญิงหายไปไหน อยู่นี่ อยู่ไหนล่ะ อยู่นู่น โอ้โห นี่ คนนี้ใช่ไหม ไม่ ตรงนี้เหรอ ใช่ ฉันเอง เหตุผลที่ฉันเลิกกับสมชายก็คือ สมชายมันเอาแต่อยาก งานเดิมทุกวันฉันเลยเปลี่ยนเป็นงาน ใหม่บ้าง จะได้ไม่เบื่อ แล้วก็งานนี้มันรายได้ดีกว่าด้วย อ๋อ เข้าใจแล้วทำไมเลิกกันใช่ไหม ใช่ เฮ้ย พวกเรา มันมีคน คน เฮ้ย มันมีคนมา มาสอดแนมฉันอะอยากเป็นแฟนปะ ไม่นั้นสมศักดิ์เว้ย ไม่สิ สมชายมันออกมาข้างนอกแล้ว อ๋อ เดี๋ยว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  ก็นึกว่าชาวบ้านปะโถเว้ย อย่าเข้ามาในคอกมานะเว้ย มีแค่เจ้าของเท่านั้นที่เข้ามาคอกมาแล้วผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าของคอกม้าด้วย เพราะเจ้าของคอกม้า มันอยู่นี่ เนี่ย เจ้าของคอกม้าใช่ไหม ไม่ใช่เว้ย ไอคนข้างหลังฉันอะตรงนู่นอะตรงนั้นอะใช่ ไปแล้วนะ แล้วผมก็เป็นเจ้าของคอกม้าที่ซอยหนึ่งด้วย <sighs> จุดเด่นของเอิมซอยหนึ่งเลยนะ เอ้ยซอยสามก็คือ มันเป็นแห่งเดียวที่มีต้นยางพารา ก็อุดมสมบูรณ์ไง มันอุดมสมบูรณ์ และเป็นแห่งเดียวที่ สัตว์เกิดเยอะ และก็เป็นแห่งเดียวที่ ที่ หมู่บ้านที่ซอยสามนั้นไกลกว่าซอยอื่น เพราะซอยสองอ่ะมันไกลกว่าซอยหนึ่งหนึ่งนิดเดียวใช่ไหม แต่ดูซอยสามดิ มันไกลแค่ไหนอ่ะ คิดดูดิ ดู แต่ทุกคนอาจจะรู้นะ ตอนแรกอ่ะ ผมจะเอาซอยสามอ่ะ ไว้ตรงนี้ ใช่ฮะ ตอนแรกผมจะเอาซอยสามไว้ตรงนี้ แต่ผมก็ล้มเลิกความคิดนั้นไป ผมเลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ ถ้าผมสร้างบ้านตรงนี้ แล้วคิดดู มีวันหนึ่งมีชาวบ้านคนหนึ่งที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ว่า ตรงนี้นั้นเวลาตัวเองลงไปมันเจ็บ ดู แล้วมันลงไป ปิ้ว แล้วมันก็ล่วงไปแบบแกะตัวนี้ เฮ้ย ลงไปแล้วนะ โอ้โห เออ มันก็เจ็บตัวแล้วมันก็ขึ้นไม่ได้ด้วย คิดดูดิ ผมเลย เลย น่ากลัว ผมเลยเปลี่ยนจากแนวคิดตรงนี้ มาเป็นตรงนี้ เพราะอะไรอะเหรอ ตรงนี้พื้นที่มันไม่ค่อยแบน แต่ตรงนี้พื้นที่โคตรแบนเลยเว้ย ซึ่งเหมาะกับการ การ เป็นที่อยู่อาศัยอะ เนี่ย เห็นไหมมันแบนนะ เนี่ยแบนมากเลยเนี่ย บางส่วนมันอาจจะไม่แบน เพราะผมขยาย อนาคตซอยสี่เกิดแน่นอนเลยอะแต่ผมไม่อยากเกิดซอยสี่แล้วโว้ย และข่อยก็มา เอ่ม ฮ่าฮ่าฮ่า มาหลับเหมือนเดิม จบ อยากจบคลิปว่ะ เพราะอะไรเหรอ คลิปหน้าจะเป็น สิ่งที่คุณ สิบสิ่งที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับซอยสามไง